มาค่ะทุกคน เมื่อเช้าวิ่งไปซื้อ <laughs> หมึกมาหน่อยหนึ่งทุกคน ทอดหมึกกินกับแกงส้มนะคะ แกงส้มย่ายังอยู่เลยทุกคน แค่นี้พอ เดี๋ยวตอนเย็น ทอดให้หมวยใหม่ ทอดหมึก อุ่นแกงส้ม อุ่นข้าวเย็นทุกคน หุงข้าวตอนเที่ยงก็จะได้เหลือเป็นข้าวเย็น ชีวิตสบายๆนะคนเดียว หิวก็กิน ไม่อยากทำอะไรก็ไม่ต้องทำ รู้สึกว่าจะมีกับข้าวอะไรไม่รู้อยู่ในตู้เย็นทุกคน ใส่เย็นนี้จะต้องเอางัดออกมาดูซิว่ามันคือกับข้าวอะไร ลูกแกงอะไรแหละ <laughs> กินไม่หมดก็เอาไปใส่ถุงเข้าตู้เย็น ใส่ถุงเข้าตู้เย็น สุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าแกงอะไร นี่จริงๆ มันไม่ใช่ไมโครเวฟนะทุกคน ก่อนอุ่นย่าก็เลยเติมน้ำไปนิดนึง เดี๋ยวพอพอมันเดือดมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าน้ำมันก็จะงวดลงไปเหมือนเดิม งานนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ มีแค่ทอดหมึกกับอุ่นแกงส้มนี่แหละ เพิ่งจะกลับเข้าบ้านมาทุกคน ไปรดน้ำต้นไม้ ป่านนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เก้าโมงแล้วมั้ง โอ้ยเก้าโมงครึ่งแล้ว โอ้เดี๋ยว ไปหาคุณดารุณีก่อน อยู่กับพี่จินานแล้ว เอาเอา หาไม่เจอไปอยู่ไหนล่ะ หาสาวสวนทุเรียนก่อน <laughs> ชีวิตก็จะอยู่แต่กับโทรศัพท์วนเวียนไป เลิฟสิบสาม ต่อให้อยู่คนเดียวก็ยังยุ่งนะคะทุกคน เพราะว่า ทุกอย่างก็ต้องทำเองคนเดียวเนาะ ไม่รู้กรอบไปหรือเปล่า ปลาหมึกมัวแต่ไปเอาหม้อแกงส้ม ช่างมัน ยังไงก็กินได้ โอ้ใช้ได้ กินแกงต้มกับไข่เจียวมาหลายมื้อแล้วทุกคน แกงหม้อนึงก็ กินไปหลายวันเลย เมื่อวานหมวยก็ได้ข้าวผัดจากโรงเรียนมาก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวอะไรให้หมวยเนาะ วันนี้ก็เลย ออกไปข้างนอกก็ซื้อซื้อปลาหมึกมาหน่อยนึง ไปส่งหมวยแล้วก็ซื้อ ขนมให้หมวยนั่นแหละ ได้ปลาหมึกมาก็เลย อุ่นแกงส้ม แค่นี้ก็จะได้กินข้าวแล้วทุกคน ยาโขกด้วยปลาทูนะคะเนี่ย คนปัก อันนี้ก็จะเป็นแกงภาคกลางนะ ถ้าเป็นแกงเหลืองของแม่ปูก็จะต้องใส่ปลาเป็นชิ้น เดี๋ยวพอเสร็จแล้วนะย่าจะ ต้องทำงานอีกหลายอย่างเลยทุกคน หญ้าผักก็จะต้องได้ ดินก็ยังไม่ได้พรวนเลย เสาก็ยังไม่ได้ปักเพิ่ม มาอยู่อย่างนี้จะเงียบสักหน่อย อยู่กับตัวเองจริงๆ อยู่กับความคิดของตัวเองจริงๆเลยทุกคน บางทีก็นึกอยากจะทำนู่นทำนี่ แต่บางทีก็นึกอยากจะเบื่อหน่ายไม่อยากทำแค่นี้ย่าก็มีกับข้าวกินแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว กินข้าวเสร็จก็จะไป ทำอย่างอื่นต่ออีก ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ โอเคนะคะ เดือดแล้ว พอแล้ว พอใจแล้ว ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ คลิปนี้ย่าก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย